สวัสดีครับ <coughs> อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ อ่าทุกๆท่านเลยนะครับผมนะครับก็วันนี้นะครับ รู้สึกว่า <laughs> เด็กอ้วนนะครับก็ยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่นนะครับเมื่อกี้ก็ เมื่อกี้ก็ให้กินกล้วยไปแล้วนะครับผม เพราะวันนี้ตอนเช้ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ อ่าแปดหวีนะครับผม วัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนนะครับกินแล้วไปนอนเลยนะครับผม <laughs> อ่าพอกิน กินยังไม่ถึง ยี่สิบนาทีนะครับพอกินเสร็จนะครับแล้วก็ไปไปกินนมแม่นะครับผมแล้วก็ไป อ่าไปล้มตัวนอนเลยนะครับผมวัยรุ่นใจร้อนจริงนะครับ <laughs> ง่วงจัดง่วงจัดนะครับ แม่แม่แม่หญิงเริ่มโวยวายอีกแล้ว ก็แป๊บเดียวนะครับผมก็จะถึงปีใหม่อีกแล้วนะครับผม โอ้ย <laughs> เอ๊ะ แป๊บเดียวก็จะถึงปีใหม่อีกแล้วอ้วน ทำไมเร็วแบบนี้ครับผม <laughs> โอ้ย แป๊บเดียวก็จะถึงปีใหม่อีกแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับผมถึงจะถึงปีใหม่อีกแล้วเนี่ย โอ้ ก็แต่ละปีนะครับผมก็มี ก็มีมีเหนื่อยนะครับมี มีท้อบ้างนะครับ มี อะไรหลายๆอย่างนะครับผมนะครับเข้ามาใน ครอบครัวนะครับของน้องปานฝันนะครับก็ ก็มีบทเรียนนะครับผมแล้วก็มีประสบการณ์นะครับผมกับ หลายๆเรื่องราวนะครับผมเนาะนะครับตอนนี้ก็ ก็ให้ผ่านนะครับไป ก็ให้ผ่านไปด้วยดีนะครับผมเนาะนะครับเพราะว่า <laughs> สอนให้ครอบครัวน้องปานฝันนะครับผมนะครับ แข็งแรงนะครับผมให้สู้ต่อไปนะครับไม่ไม่ให้ถอยนะครับ ท้อได้นะครับผมจะแต่จะจะถอยไม่ได้นะครับเพราะว่า น้องทั้งสามเชือกนะครับก็มายืน <laughs> ยืนรอความหวังนะครับก็อยู่ข้างอยู่ข้างหลังอยู่นะครับก็ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมเข้ามาเป็นกำลังใจเนาะนะครับผมนะครับ <laughs> ก็มีหลายเรื่องราวเนาะนะครับผมผ่านมานะครับผมในชีวิตของครอบครัวนะครับของน้องปานฝันนะครับแล้วก็สอนให้รู้นะครับ ว่า ให้เราเข้มแข็งนะครับให้เราสู้ต่อไปนะครับเนาะ ให้เราสู้ต่อไปแบบแบบแบบนี้นะครับผมไปตลอดนะครับสู้แบบนี้ไปตลอดเนาะนะครับเพราะว่า อ่า อ่าคนที่ข้างหลังก็รอ รอดูนะครับ <laughs> อ่ารอดูความสำเร็จอยู่นะครับน้องทั้งสามเชือกเนาะนะครับผม <laughs> อ้วนเราก็ ก็เมื่อวานนะครับอ่าที่รถอ้วนไปจิ้มนะครับก็ได้ไปเอาไปซ่อมแล้วนะครับผมก็ น้องก็ได้เบิกค่าน้ำมันไปก่อนนะครับพ่อควานก็ให้ไปอยู่ที่ อ่าหนึ่งหนึ่งพันคะแนนนะครับผมนะครับน้องขอเบิกค่าน้ำมันนะครับเพราะว่า อ่าน้องได้วิ่งอ่าได้วิ่งนะครับผมได้วิ่งไปสองสามรอบนี้นะครับผมนะครับ อ่าน้องบอกว่าไม่มีค่าน้ำมันพ่อควานก็ได้ให้ให้น้องไปนะครับ หนึ่งพัน คะแนนนะครับผมนี่คือบอกแม่แม่ เอฟ ซี นะครับแจ้งข่าวเนาะ อ่านี่แหละนะครับผม <laughs> ที่เรื่องราวผ่านเข้ามานะครับผมนะครับ อ่าใน ชีวิตในครอบครัวนะครับของเด็กอ้วนเรานะครับผม ก็กว่าจะผ่านไปนะครับแต่ละเรื่องแต่ละราวนะครับก็ถือว่า <laughs> อ่าถือว่าหนักนะครับผมถือว่าหนักนะครับก็ อ่าวันนี้ก็เป็นวันที่สองเนาะนะครับผมที่น้องได้เอาไปรถไปจอดไว้ที่ศูนย์ อ่าศูนย์โตโยต้าเนาะนะครับผมนะครับก็ไม่อ่าน้องบอกว่าน่าจะ อยู่ที่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ อ่าอยู่ที่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวถึงจะเขาได้โทรไปเอารถกลับมานะครับผมนะครับเอ๊ อ่าน้องถึงจะไปเอารถเข้ากลับมาเนาะนะครับ <coughs> ก็พ่อควานได้ได้ให้อ่าค่าน้ำมันน้องไปก่อนนะครับ ก็น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับก็เลยพ่อควานได้แจ้งแจ้งข่าวตรงนี้เลยเนาะนะครับ แจ้งข่าวให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ได้เข้าใจนะครับว่า อ่าตอนนี้พ่อควานก็ก็ ก็ให้น้องเอาไปซ่อมอยู่นะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับว่าจะประมาณเท่าไหร่นะครับผมที่จะ เราต้องจ่ายนะครับผมนะครับเราต้องจ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับพอ พอจ่ายเสร็จนะครับอ่า ค่ารถค่าอะไรเสร็จนะครับแล้วก็เราจะมาได้ อ่าทำขวัญรถให้เขานะครับผมแล้วก็จะให้คนเฒ่าคนแก่นะครับมา อ่าทำขวัญน้องนะครับเด็กอ้วนนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับผมก็ไม่อยากให้มี อ่าเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกเนาะนะครับผมถ้าเราไม่ทำ อ่าทำฝันนะครับทำฝันรถนะครับแล้วก็ทำฝันเด็กอ้วนนะครับก็จะ อ่ามีเรื่องนะครับต่อๆมาอีกนะครับผมนะครับก็จะเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดเล่านะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับผมนะครับก็ก็เลยอยากทำให้เสร็จนะครับก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวนะครับผมเพราะว่าจะ อ่าจะถึงปีใหม่แล้วนะครับน่าจะให้อ่าสิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตของครอบครัวนะครับของน้องปันฝันนะครับเนาะ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับให้ อ่าครอบครัวเด็กอ้วนด้วยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับพ่อควานก็ <laughs> ก็ก็เหนื่อยนะครับผมเนาะพ่อควานก็เหนื่อยนะครับก็บอกตรงๆนะครับก็เหนื่อยนะครับกว่าจะผ่านแต่ไปแต่ละเรื่องนะครับผม <laughs> เออ อ่าเรื่องเด็กอ้วนก็ยังมันยังไม่ไม่ไม่ อ่ายังยังไม่เสร็จเนาะนะครับผมนะครับก็น่าจะอีก อาทิตย์หนึ่งนะครับน่าจะ เสร็จสมบูรณ์นะครับผมเนาะนะครับน่าจะ อ่าเสร็จรถรถน่าจะเสร็จแล้วกลับมาก็จะได้ทำพิธีให้ให้ อ่าให้รถเขานะครับทำให้เสร็จพิธีนะครับให้พิธี อ่าทำให้พิธีให้ ดีนะครับผมนะครับให้เสร็จสิ้นให้ลุล่วงไปอย่างดีเนาะนะครับผม แม่หญิงเริ่มที่จะโวยวายนะครับผม <laughs> อ่าตื่นตื่นละ อ่าได้ยินเสียงรถอีอีแท็กนะครับผมโอ้ตื่นแล้วโอ้โหวัยรุ่นใจร้อนเหลือเกินอ่ะตื่นมาละตื่นมาละอ้วน โอ้ อ้วนตื่นแล้วนะครับผมแม่แม่ซีนะครับผมแต่ยังยืนหลับอยู่นะครับผม ดูตา นี่ก็จะเป็น อ่าปานปานของน้องนะครับผมนะครับนี่จะเป็นปานของน้องนะครับผมนี่นี่นี่ อ่ะนี่เป็นปานของน้องเลยนะครับผม ปานของเด็กอ้วนนะครับผมนี่ อ่ะปานฝันนี่ ปานของน้องนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ตื่นแล้วตื่นแล้วนะครับน่าจะ น่าจะนอนอีกนะครับผมเพราะว่ายังง่วงนะครับเพราะเมื่อกี้ก็ยัง อ่าตกใจนะครับ รถไอ้แท็กอยู่ ดูตานะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> เอ่อดูตาเด็กอ้วน เป็นไรครับ ไปนอนวะคนเก่ง แล้วคนเก่งของเพาะเลยเลย อ่ะคนเก่งของใครเนาะนี่ ดูตาหลับแล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ตาจะปิดแล้วพ่อ ตาจะปิดแล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ตาหนูจะปิดแล้ว ใครมาทำให้หนูตื่น หืม ใครมาทำให้หนูตื่นคะ ใครมาทำให้หนูตื่นคะ จะปีใหม่แล้วครับลูก เมื่อไหร่จะให้โชคพ่อสักทีลูก ฮะ เมื่อไหร่จะให้โชคพ่อสักที จะปีใหม่แล้ว เอ๊ะ รถของหนูจิ้มก็ไม่ไม่ออกสักทีเลย พ่อซื้อไว้ตั้งสามใบล่ะ โอ้ย อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวหันไปไหนครับ หันไปไหนครับ หันไปไหนครับคนเก่ง เอ๊ะ หันไปไหนครับคนเก่ง คนเก่งของใครเนาะนี่โอ้ยเอามือมาทำอะไรครับโอ้ยเอามือมาจุบ อ๋อเอามือมาจุบพ่อ ไปนอนเลยครับไปนอนเลย พ่อไม่ยุ่งละพ่อไม่ยุ่งละเดี๋ยวพ่อลงลงเลย แล้วพ่อจะ <laughs> ยืนหลับนะครับผมนู่นแม่แม่ เอฟ ซี เด็กอ้วนเรา เด็กอ้วนของแม่แม่เนี่ย เออ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเผื่อจะได้ดูคลิป ของเด็กอ้วนนะครับผม บ๊ายบายครับ